สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับปลาเช่นเคยค่ะ วันนี้ปลาพามาสลับทำ นี่เลยค่ะ นี่ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมีประโยชน์ให้กับต้นไม้เรามากมายเลยนะคะ คิดว่า หลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วถึงสรรพคุณของเขานะคะ คือใช้ผสมรดต้นไม้นี่ดีมากนะคะ ใครตอนนี้ก็คือคนมาปลูกต้นไม้กันเยอะใช่ไหมคะป๋าก็อยากจะแนะนำให้ใช้เจ้าตัวนี้แหละค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่ง มีประโยชน์กับต้นไม้เราใช่ไหมแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะคะ เราก็อยากจะว่า อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ใส่ปุ๋ยบำรุงอาหารให้ต้นไม้เนี่ยนะคะบำรุงต้นไม้เนี่ยอยากให้ใช้เป็น ชีวภาพนะคะ ไม่อยากให้ใช้เคมีเลยเพราะเคมีเนี่ยมันมีอันตรายแล้วก็ยังทำให้ดินเราเสียด้วยนะคะค่ะ วันนี้จะพามาแนะนำค่ะ พามาแบ่งปันละกัน พามาแบ่งปันวิธีการทำเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากใช้แค่ ใช้ส่วนประกอบไม่ได้เยอะอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ค่ะส่วนประกอบก็จะมี ผงชูรสนะคะ ไข่ไก่1 ฟอง เครื่องดื่มชูกำลัง กะปิและน้ำปลานะคะ ค่ะ อัตราส่วนอย่างละ1ช้อนโต๊ะนะคะ ไข่นี่1ใบนะคะ ไข่ไก่1ใบ นอกนั้นอย่างละ1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะแล้วก็ผสมให้เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกหนึ่งอย่างขาดไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยเรา เอาไป วางตากแดดไว้สัก3วันก่อนนะคะ แล้วถึงจะใช้ได้นะคะ เพื่อเพิ่มอุณหภูมิในน้ำเนาะแล้วก็น้ำเนี่ยค่ะ เป็นอันนี้ปลาใช้น้ำกรองนะคะ ไปกดน้ำกรองมา แต่ถ้าน้ำประปาเนี่ยก็ให้วางเปิดฝาเพื่อให้คลอรีนระเหยออกไปก่อนนั่นแหละค่ะค่ะ แล้วก็ อัตราส่วนที่ใส่นะคะ ก็ผสมส่วนผสมเนี่ย1ช้อนแกงต่อน้ำ1ลิตรนะคะ นี่ก็ขวดนี้น้ำมันเต็มเกินไปเดี๋ยวจะต้องถ่ายออกนะคะ เพื่อให้มีพื้นที่ในการใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปนะคะ ต้องมีพื้นที่บ้างเนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปเอาขวดเล็กๆมาถ่ายใส่น้ำกันดีกว่า ค่ะ ก็ถ่ายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เว้นช่องว่างไว้ เนี่ยค่ะ น้ำก็เว้นไว้สักแค่นี้นะคะ แล้วก็นี่ถ่ายแล้ว อันนี้ขวดประมาณ1ลิตรนะคะ ก็มา เรามาใส่กันเลยดีกว่า ค่ะ ส่วนผสมนี่นะคะ 1ช้อนแกงต่อน้ำ1ลิตร ก็อันนี้ก็ <coughs> ขวดนี้ประมาณ1ลิตรก็ใส่ไป1ช้อนแกงค่ะ สูตรนี้คือสำหรับ ผสมแล้วก็เอาใส่ในน้ำเนี่ย1ช้อนแกงได้เลยนะคะ ก็คือ สำหรับคนที่ไม่มีหัวเชื้อนะคะ ก็เอาไปตากแดดได้เลย เขย่าเขย่าให้เข้ากันก่อน แล้วก็ไปตากแดดได้เลยนะคะ นี่ขวด1ลิตรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เขย่าให้เข้ากันอย่างนี้ นะคะ แบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เอาไปวางตากแดดได้เลยค่ะ ถ้ากรณีที่ เราไม่มีหัวเชื้อเนี่ยนะคะ แค่นี้เสร็จแล้ว ตากแดดก็เดือนกว่าถึง2เดือนเลยนะคะ จะใช้เวลาหน่อยกว่าจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ มา ต่อไปอันนี้ ก็เหลือเกือบเกือบ6ลิตรใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไปเลย เกือบเกือบ6ช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะ เราก็ปิดฝาเขย่าเขย่าเขย่าเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ มันเป็นขวดน้ำ6ลิตร ซึ่งส่วนผสมที่เหลือเนี่ยไม่พอเหลือแค่ประมาณช้อนแกงเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวปาก็จะไปเอาขวด1ลิตรเนี่ยมาถ่าย เอาน้ำเนี่ยใส่ขวด1ลิตร แล้วก็เอาผสมนะคะ ค่ะ ขวดนี้ก็คือตัวอย่างที่ปลาผสมหัวเชื้อเข้าไปนะคะ น้ำก็จะเป็นสีนี้ แบบนี้ก็จะช่วยย่นระยะเวลา ให้เราได้เยอะเลยนะคะ อ้อ ปลาลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะ เปลือกไข่เนี่ยค่ะ บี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 หรือตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปใน นี้ได้เลยนะคะ ลืมบอกไปเลยค่ะ ค่ะ เราผสมเขย่าเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็เอามาตั้งไว้กลางแดดแบบนี้นะคะ ตรงนี้แดดนะคะ แล้วก็ คอยเขย่าช่วงแรกๆนะคะ มาเขย่าขวดนะคะ ทุกเช้าและเย็นทุกวันนะคะ เพื่อให้เชื้อเขากระจายทั่วขวดนั่นเองนะคะ ระหว่างตากแดดเนี่ย จะวางแนวตั้งหรือจะวางนอนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือ ถ้าเราวางบนพื้นปูนพื้นกระเบื้องที่มันนำความร้อนนะคะ ถ้ายังทำอย่างนั้นได้ก็จะดีขึ้น เพราะว่าเขาก็จะแดงเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ไปหานะคะ บ้านมุมบ้านเราตรงไหนที่ได้แดด หลายๆชั่วโมงนะคะ เราก็ไปวางตรงนั้นนั่นแหละค่ะ ค่ะ แล้วพอเวลาผ่านไปสักประมาณเดือนถึง 2 เดือนนะคะ ถ้ากรณีที่เราไม่มีหัวเชื้อผสมเนี่ยก็อาตีไปเลย 1 เดือนเต็ม 2 เดือนแล้วแต่แสงแดดนะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่าเราขยันเขย่ามากแค่ไหนด้วยเนาะค่ะ แต่ถ้ามีหัวเชื้อก็ไม่ถึงเดือน 2 อาทิตย์พร้อมใช้ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ เก็บเอาไว้เพื่อเป็นหัวเชื้อเนี่ยนะคะ เราก็ควรจะปล่อยให้มันแดงเข้มแบบนี้เลยนะคะ อย่างเงี้ยเราก็จะเก็บไว้เป็นหัวเชื้อได้ แล้วก็ตากไปนานๆเลยค่ะ มันจะเป็นสีแดง เขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มไปเองนะคะ แต่ใช้เวลาค่ะ ถ้าเกิดว่า 2 อาทิตย์เนี่ย สำหรับกรณีที่มีหัวเชื้อผสมเข้าไป 2 อาทิตย์ก็เป็นเริ่มแดงแล้วค่ะ นั่นก็ไปใช้ผสมรดต้นไม้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีไม่มีหัวเชื้อก็อย่างที่บอกค่ะ ก็ประมาณ 1 เดือนค่ะ แต่จริงๆแล้วพอเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย ชมพูเข้มๆอ่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะ แต่อันนี้คือปลารอให้มันแดงเข้ม ก็เลยใช้เวลานานหน่อย แล้วก็ได้เก็บเอาไว้เป็นหัวเชื้อด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับ วันนี้นะคะ ปาก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนใช้ ชีวภาพในการดูแลต้นไม้ของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ปลอดภัยต่อตัวเราเอง ครอบครัวเรา สัตว์เลี้ยงเรานะคะ แล้วก็ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายดินของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ